อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่เดี๋ยววันหลังนะพาพี่แวะมาชีวิตคนสวยบรรยากาศนี่ดีมาก เราจะได้มีความสุขนานๆรู้ไหมจ๊ะคนสวยคนพี่คนอะไรน่ารักจริงๆเลย ทำไมน่ารักอย่างนี้ ที่สุด
เจนนี่
พี่พี
เจนนี่ หนูรู้จักไอ้กระจอกนี่ด้วย
คือ
ไหนเธอบอกเธอไม่สบายไง แล้วที่เห็นนี่คืออะไร เธอมากินข้าวกับผู้ชายคนอื่น
แล้วไง นี่มันชีวิตฉัน ฉันจะทำอะไรหรือไปกับใคร มันก็เรื่องของฉันปะ
เรื่องของเธอเหรอ พี่ทำงานหนัก ส่งเสียเธอเรียนจนจบปริญญาตรี แต่เธอกลับตอบแทนพี่ ด้วยการเป็นผู้ชายคนอื่นเนี่ยนะ
แล้วไงล่ะ แกมีปัญญาให้ฉัน เหมือนที่พี่โอ๊ตเขาให้ฉันไหมล่ะ ฉันอยากได้อะไร ฉันก็ได้
ใช่ เขามีเงิน แต่เขาเคยทุ่มเทให้เธอมากเท่าพี่ไหม พี่จะบอกอะไรให้นะ เธอ มันก็แค่ของเล่นของเขาเท่านั้นแหละ
ไอเวรนี่พูดมากจังเลยว่ะ
พี่กลับไปเถอะ เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก เราจบกันแค่นี้
กินต่อเลยว่ะอย่าไปสนใจมันเลย คนอะไรน่ารักจริงๆ
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต
มีน
บังเอิญจังเลยนะคะ
คุณมาได้ไง
พี่โอ๊ต ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ
บอกน้องเข้าไปสิคะ ว่าฉันเป็นใคร
นี่ภรรยาพี่เอง
ฮะ ภรรยา
ใช่ แล้วก็เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาพูดถูกนะ
แกมีปัญญาให้ฉัน เหมือนที่พี่โอ๊ตเขาให้ฉันไหมล่ะ ฉันอยากได้อะไร ฉันก็ได้
ใช่ เขามีเงิน แต่เขาเคยทุ่มเทให้เธอมากเท่าพี่ไหม พี่จะบอกอะไรให้นะ เธอมันก็แค่ของเล่นของเขาเท่านั้นแหละ
ไอเวรนี่พูดมากเลยวะ
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก เราจบกันแค่นี้
พี่โอสามีฉันเนี่ย เขาชอบใช้เศษเงินเพื่อหาของเล่นชิ้นใหม่ๆ แล้วเธอก็เป็นของเล่นชิ้นใหม่ของเขา
ผู้หญิงคนนี้พูดไม่จริงใช่ไหมคะ
ที่รัก เรากลับบ้านกันเถอะ
พี่โอ๊ต
อย่ามายุ่งกับฉันอีก
อีโง่ เจอคนดีๆแล้วไม่รู้จักรักษาไว้ สมน้ำหน้า
พี่พี หนูขอโทษ หนูรู้ว่าหนูทำผิดกับพี่ พี่ให้อภัยหนูได้ไหม เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะพี่
พี่ให้อภัยหนูได้นะ แต่ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมคงไม่ได้ พี่กินข้าวไม่ได้กินหญ้า
พี่พี
เวลากับเงินที่พี่เสียไป พี่ไม่เสียดาย เท่ากับความรู้สึกและความจริงใจที่พี่เสียไป ขอบคุณนะ ที่ทำให้พี่ตาสว่าง พี่ขอให้เธอโชคดีนะ